ชีวิตสุดลักชัวรี่แม่ตั๊กจากเด็กที่โตมากับกองขยะสู่เศรษฐีนีพันล้าน นาทีนี้คงไม่มีใครไม่รู้จักกับแม่ตั๊กแม่ค้าคนดังในโลกออนไลน์อีกแล้วทำธุรกิจมา 4 ปี รายได้ระดับพันล้าน โดยที่มาของความร่ำรวย รายได้เกือบพันล้านก็ไม่ได้มาจากธุรกิจขายครีมกันแดดเพียงอย่างเดียว แต่ก็ยังมีอาหารเสริมและสินค้าตัวอื่นๆและความสำเร็จส่วนหนึ่งก็มาจากชื่อเสียงและความไว้ใจที่ลูกค้ามีต่อแม่ตั๊กนั่นเอง ซึ่งนอกจากการทำงานแล้วไลฟ์สไตล์ชีวิตส่วนตัวของแม่ตั๊กก็เป็นอะไรที่หรูหราและก็ luxury มาก ซึ่งแม่ตั๊กก็บอกเองเลยว่าเธออยากรวย เธอบ้าเงิน เธอบ้ารถ เธอบ้าอสังหาริมทรัพย์ ทำให้เธอนั้นชื่นชอบการทำงานเพื่อสนองความต้องการของตัวเอง
ตักอยากรวย ตักบ้าเงิน ตักบ้ากิเลส ตักบ้าซื้อรถ ตักบ้าการเก็บอสังหา ตักบ้ากระเป๋าใบละ10 ล้าน ตักบ้าเงิน เพราะว่าเงินนี่แหละที่มันทำให้ครอบครัวสบาย พอตักบ้าเงินแล้วทำไง บ้าเงินแล้วบ้าอย่างอื่นได้ไหม ไม่ได้ บ้าเงินแล้วต้องทำงานอย่างบ้าคลั่ง เพื่อจะได้ผลตอบแทนของงาน และแปรเปลี่ยนจากงานมาเป็นตัวเลขในกระเป๋า
มีทรัพย์สินหรูหราระดับมหาเศรษฐี มีรถหรูจอดอยู่ที่บ้านทั้งหมด 9 คัน มูลค่ารวมแล้วก็ไม่ต่ำกว่า100 ล้านบาท ไม่ว่าจะเป็นอัลพาร์ด ปอร์เช่ เล็กซัส มัสแตง แมคคาเรน เฟอร์รารี่ และอื่นๆอีกมากมาย โดยเฉพาะกับรถคู่ใจคันละ 40 ล้าน ที่เรียกได้ว่าชีวิตของแม่ตั๊ก luxury มากๆ ยิ่งตอนที่ได้เห็นแม่ตั๊กไปเดินงานมอเตอร์โชว์แล้วจัดครั้งเดียวกว่า 20 คัน
วันนี้มาเดินงานมอเตอร์โชว์ค่ะทุกคน เซลล์คนไหนที่เดินมาหาตั๊กโคตรโชคดีเลยค่ะ เพราะตั๊กตั้งใจมาซื้อรถทั้งหมด 20 คันค่ะ ฟังไม่ผิด 20 คันนะคะ
มีเงินกองเป็นภูเขาเห็นได้จากที่หลายครั้งคุณสามีเปย์คุณภรรยาฉ่ำมาก มีแบงค์เทากองเป็นปึกๆมัดรวมกันหลายสตังค์
จุกอกไปเลยเอาถ้าอย่าตกใจนะ
ไม่ตกใจ อันนี้ให้หมดเลยเหรอ โอ้อภิชาติบุตรผัวให้หมดเลยนะแต่ที่นะ
ทายกันดูนะคะว่าทั้งหมดนี้เป็นเงินเท่าไหร่
และก็ยังมีอีกหลายปึกในตู้เซฟที่คุณสามีเปิดออกมาให้กับคุณภรรยา
ขอตังค์ช้อปปิ้งหน่อยนะ ขอตังค์ช้อปปิ้งหน่อยนะ
ไปวันเดียวนะ
ขออีกปึกหนึ่งได้ไหมอ่ะ ขออีกปึกหนึ่งนะ
สุดท้ายแล้วนะ
ครับ ขอกำลังช้อปปิ้งหน่อยนะ ที่รักนะที่รัก
วันนี้พอแล้วนะ
แล้วพาเขาไปหรือเปล่าคะ
เดี๋ยวพาไปด้วยเดี๋ยวไปดูด้วย
น่ารักจังเลย
มีกระเป๋าแบรนด์เนมหลายใบ แบรนด์หรูๆทั้งนั้น แพงสุดก็เกือบ 9 ล้าน ทั้งมีการรีวิวสามี เปย์กระเป๋าปีละ 20 ใบ
ซื้อ Hermès ให้นะคะ ปีละประมาณ 20 ใบค่ะก็สบายสบายแต่ราคาก็คือไม่สบายนะก็ประมาณ1 ล้านกว่าบาทนะอันนี้3 ล้านประมาณ3 ล้าน 5
ไปที่ประมาณ2.9 ล้านนะคะ
รวมถึงกระเป๋าทองคำที่จัดหนักจัดเต็มไม่แพ้กัน
เอาเริ่มมาจากชาแนลใบเล็กก่อนนะ เปิดได้ด้วย อันนี้ว่าใส่เหรียญบาทสามีสั่งกระเป๋ามาให้15 ใบเลยนะ หมดไปประมาณ 13 ล้านค่ะ ซื้อกระเป๋ามาให้15 ใบ แล้วก็อันนี้ก็คือกระเป๋าใบนี้500,000กว่าบาท600,000อันนี้600,000อันนี้170,000อันนี้6-7 แสน
แถมยังมีนาฬิกาสุดหรูหลายเรือนอีกมากมาย ที่แม่ตั๊กเอามาเปิดเผยผ่านโซเชียล ซึ่งแต่ละเรือนก็ไล่ไปตั้งแต่หลักแสนจนถึงหลักล้าน
นาฬิกา10 ล้านค่ะ
เดือนที่ 3 แล้วที่สามีสั่งซื้อมาให้ตักนะคะ
นี่ยังไม่นับรวมกับเครื่องประดับอื่นๆที่สั่งทำก็มีมูลค่าเป็นล้านแล้ว
เข็มขัด 1.4 ล้าน
นี้1,300,000 บาทนะคะ เป็นทองคำ99 เส้นนี้เพิ่งมาจากโรงงานทองนะคะ
ขัดด้วยค่ะ เข็มขัดอีก2 ล้านนะคะ
และก็ยังมีอาณาจักรบริษัทกว่า 15 ไร่ บ้านสุดหรูโคมไฟแชนเดเลียสุดอลังการ แถมยังมีอีกหลายหลังอีกด้วย ซึ่งต้องบอกเลยว่าแม่ตั๊กที่ผ่านมาก็ใช้ชีวิตสุด luxury แต่ก่อนที่จะมีชีวิตสุด luxury ขนาดนี้ แม่ตั๊กก็เคยลำบากมาก่อน งานนี้หลายคนก็อยากจะรู้จักกับแม่ตั๊กมากขึ้นสำหรับแม่ตั๊กหรือที่หลายคนรู้จักแม่ตั๊กกรกนกเศรษฐีนีพันล้าน เจ้าของธุรกิจขายของออนไลน์แล้วก็ร้านเพชรร้านทองอีกหลายสาขา และก็ยังเป็นที่รู้จักจากการที่ชอบช่วยเหลือคนอื่นในโซเชียลมีเดียมีผู้ติดตามกว่า 4 ล้านคน เรียกได้ว่าเป็นคนใหญ่คนโตที่หลายคนรู้จัก โดยพื้นเพของแม่ตั๊กก็เป็นชาวเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานี เธอเติบโตมาในครอบครัวที่ทำอาชีพรับซื้อของเก่า แต่พอคุณพ่อจากไป ธุรกิจที่บ้านก็เริ่มติดขัดแล้วก็มีหนี้สินเข้ามา พอเธออายุได้ 19 ปี มีโอกาสเข้าเรียนต่อมหาวิทยาลัยเอกชนแห่งหนึ่งในกรุงเทพ แต่แม่ก็พยายามส่งเธอเรียน แต่สุดท้ายแล้วต้องลาออกก่อน เพราะว่าที่บ้านล้มละลาย เจ้าตัวจึงตัดสินใจไม่ขอเรียนที่มหาวิทยาลัยแพงๆ โดยเธอนั้นก็ย้ายมาเรียนที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงเพื่อช่วยลดภาระทางบ้านแทน โดยแม่ตั๊กก็ศึกษาในคณะมนุษยศาสตร์เอกสื่อสารมวลชนใช้เวลาเพียงแค่ 2 ปีครึ่งก็จบการศึกษา จากนั้นก็ทำงานหาเงินส่งตัวเองเรียนจนจบการศึกษาระดับปริญญาโท คณะรัฐประศาสนศาสตร์เอกกฎหมายการเมือง ซึ่งชีวิตในวัยเด็กของแม่ตั๊กเล่าว่าเพราะด้วยความที่เธอนั้นอยากจะช่วยแบ่งเบาภาระอะไรที่ทำแล้วได้เงิน เธอก็ทำหมดเลย ได้วันละ 300 ถึง 500 บาท รับจ้างล้างจานแบบพาร์ทไทม์วันละ 145 บาท เป็นเด็กเสิร์ฟหรือเป็นการนับรถที่ผ่านของกรมทางหลวงทำงาน 7-8 ชั่วโมง ตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 5 โมงครึ่งก็ได้วันละ 500 บาท แต่จุดเปลี่ยนชีวิตของเธอนั่นก็คือการเริ่มค้าขายที่ตลาดนัด เธอเริ่มขายอาหารเสริม ขายครีม ขายของเบตเตอร์เลตไปหิ้วมาจากสำเพ็งมาขาย ก่อนจะบากบั่นจนกลายมาเป็นแม่ตั๊กแม่ค้าออนไลน์ชื่อดังแบบนี้